เป็นเรื่องราวทีอ่อย่างที่บอกมันเอามากดดันฝั่งของใหม่แล้วแม่เพราะหนูไม่รู้พ่อถูกแอบทายหรือเปล่าหนูเป็นคนนอกกะไม่ถึงว่าหนูไม่ได้เป็นหนูไม่ได้เป็น คือบบที่จริงแล้วเรื่องครอบครัวเนี่ยก็แบบไม่ได้อยากคือใหม่ไม่ได้อยากเอามาพูดเพราะว่ามันมันกระทบกระเทือนทุกคนแล้วมันก็จะเจ็บกันทุกคนเจ็บหลายฝ่ายค่ะโดยเฉพาะคุณแม่ที่เสียใจมากๆอย่างหม่ก็ไม่อยากไม่อยากพูดแต่ว่าหม่ก็รู้แหละว,ว่าสักวันมันต้องเกิดแล้วพอมันเกิดขึ้นเราก็เราก็ได้แค่อธิบายตามที่เราพิมพ์ไปเขียนไป,ไปทั้งหมดค่ะก็ตามนะมันมาได้ยังไงะค่ะก็ต้นสายไปเห็นเรื่องนี้มาได้ยังไง คือตอนแรกมันเป็นขออนุญาตเปิเพจพี่ซอใช่ไหมคะก็พิกพี่ซอหนูเลยพี่ไม่เปิอ๋อเหรอไม่ได้เปิดงนั้นก็เลยพี่แล้วกันพี่ซอพี่ซอค่ะก็ก็มันเกิดขึ้นไปแล้วใช่ไหมคะก็พี่เขาก็โพสอะไรเงี้ยแล้วหนูก็เหมือนหนูก็ได้เห็นแหละแล้วหนูก็สแปมหนึ่งพี่เขาก็ติดต่อมาถามหนูส่วนตัวติดต่อใหม่มาส่วนตัวแล้วก็ติดต่อทางผู้จัดการมาส่วนตัวค่ะแล้วใหม่ก็ เองไหมก็เริ่มเหมือนทางนั้นเขาก็บอกว่าใครเป็นคนส่งมาให้เขาอะไรเงี้ยก็แคปมาให้ใหม่หมดทุกอย่างที่เขาได้ข้อมูลมาก็ต้องขอบคุณมากๆที่อย่างน้อยก็ทักมาแล้วก็ส่งทุกๆอย่างมาให้อ่ะค่ะมันก็เป็นประโยชน์แล้วก็มีทําให้เราได้รู้ข้อมูลหลายๆอย่างที่เราแบบอติ๊กตอกค่ะใช่ค่ะติ๊กตอกทักมาแล้วก็แล้วก,ก,วก,วก็เอาเป็นว่าคนที่ส่งมาทั้งหมดไม่ใช่คุณพ่อค่ะเป็นคนใกล้ตัว เป็นคนใกล้ตัวละกันค่ะที่ที่ส่งมาทุกอย่างเับข้อมูลที่เราเห็นแล้วตกลมันชอมันมันมีเรามันเหมือนมันเหมือนเราเรามันมันเหมือนเราก็เราค่อนข้างที่รับรู้เรื่องราวเหล่านี้อยู่แล้วเพราะมันก็เป็นเรื่องราวที่อย่างที่บอกมันเอามากดดันฝั่งของใหม่และแม่มาตั้งนานแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เราก็ได้แค่บอกในส่วนของเราแค่นั้นเองค่ะคนใกล้ตัว เราทราบเจต,ตานาเลยค่ะว่าทำไมพระคำแบบนี้ยังไม่ได้คุยยังไม่ได้คุยยังไม่ได้อะไรก็ไม่แน่ใจว่าเจตนาเป็นเจตนาอะไรค่ะใช่เพราะว่าสิ่งที่เขาส่งมาคือมีอะไรบ <สา S 1> ้างหมเราได้ไหมคะเราได้ต้องมีอะไรบ้างไอ้ไตรงที่เป็นอะไรของว่ก็เป็นอย่างที่ทุกคนเห็นอันนั้นเลยค่ะแต่ก็ต้องขอบคุณที่ไม่ได้ปล่อยออกมาหมดเลยอะค่ะเพราะว่าหนูอ่ะมันมีอีกหลายอย่างมากๆอย่างเช่นแบบเป็นลูกพ่อที่แบบที่แบบ แบบป่วยมากๆอ่ะคะ่ะคือเป็นลูกที่เหมือนแบบเออแบบมีเลือดอย่างเงี้ยก็ไม่ควดคือหนูไม่รู้พ่อถูกแอบถ่ายหรือเปล่าแต,แต่ว่าสิ่งี่ายเสใจที่สุดการเอาภาพของพ่อมาทำแบบนี้แต่ก็คือใหม่ๆด้วมีโอกาส ไปได้ดูจากเกือบคุณพ่อเลยคะคุณพ่อทราบเรื่องว่ามีคนเอาคุณพ่อไม่ร be ู้เลยค่ะดูไม่รู้อะไรเลยตั้งแต่เกิดเรื่องได้มีการติดต่อไปทางฝั่งน้องพ่อหรือคนใกล้ชิดของค้อพ่อและเขาที่ติดต่อค่ะถ้ามองในมุมเ่าอะค่ะในแง่ของการเจตนาที่ถ่ายคนสวดมาผู้สวดก็อาจจะไม่รู้เรื่องวด่ค่ะเพราะนดาลพ่ะต้นแล้วก็ หนูเป็นคนนอกอค่ะไม่ว่าหนูไม่ได้เป็นหนูไม่ได้เป็นหนูไม่ได้เป็นครอบครัวของเขาหนูก็แล้วหนูช่วยต้องให้หนูช่วยได้จริงๆอะค่ะหนูก็คงแบบหนูไม่สามารถขอโทษนะอับ้เดี๋ยวมีนทำปรื่อนไม่เป็นไรแค่นี้ค่ะแลนอน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ share, และ Subscribe อัปเดตข้อมูลข่าวสารกันได้ทุกๆแพลตฟอร์มทางคมชลิกออนไลน์ครับ